เลขเด็ดข่าวดัง คณะศรัทธาแน่นวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว แห่ร่วมวันสืบชะตาหลวง คอหวยไม่พลาด แห่ซื้อเลขอายุและทะเบียนรถพระครูบาบุญชุ่ม เมื่อวันที่ 8 มกราคม 2566 ที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย สาธุชนจากทั่วสารทิศ เดินทางมาที่วัดเพื่อรอกราบไหว้พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร อรัญวาสีภิกขุ เนื่องในโอกาสวันสืบชะตาหลวง อายุวัฒนมงคล ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7-9 มกราคม 2566 โดยบรรยากาศภายในงานมีกิจกรรมการเทศน์มหาชาติ แสดงซอพื้นเมือง อีกทั้งยังมีการมอบถุงยังชีพ มอบทุนการศึกษา และการสวดมนต์ทำวัตรเย็น สำหรับสิ่งที่บรรดาคณะศรัทธาสาธุชน จะขาดไม่ได้ในงานบุญ นั่นก็คือการซื้อลอตเตอรี่ เลขอายุ และเลขทะเบียนรถยนต์ของพระครูบาบุญชุ่ม เพื่อนำไปลุ้นโชค ประจำงวดที่ 17 มกราคม 2566 ที่จะมาถึงนี้ นางอาเฟิง อายุ 56 ปี ผู้ศรัทธาในพระครูบาบุญชุ่ม เดินทางมาจากอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เปิดเผยว่า ปีนี้ไม่พลาดที่จะซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับพระครูบา เพื่อเอาไว้ลุ้นโชค โดยหาซื้อเลข 49 59 69 ซึ่งเป็นเลขอายุครูบา และเลขข้างเคียง นอกจากนี้ทางด้านนางจูรี่ อายุ 33 ปี แม่ค้าลอตเตอรี่จากอำเภอเมืองเชียงราย เปิดเผยว่า งวดนี้มีคนมาหาซื้อเลขอายุพระครูบาบุญชุ่ม ได้แก่ 59 60 กันเป็นจำนวนมาก ส่วนเลขทะเบียนรถยนต์ที่พระครูบานั่งตอนข้ามมาจากเมียนมามาทางฝั่งไทย ได้แก่ 6789 ก็เป็นที่ต้องการของคอหวยเช่นกัน ส่องเลขเด็ดพระครูบา ทะเบียนรถ 6789 อายุ 69 เลขใกล้เคียง 39 49 59 60 อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้ทุกคนมีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ